สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับการรีวิวรถสวยๆนะคะ กับจินนี่ที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเป็นตัว Isuzu นะคะ คันนี้เป็นรถตู้บรรทุกแบบประตูสไลด์นะจ๊ะคุณลูกค้าก็เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว Spark รุ่น B นะคะ คุณลูกค้านะเป็นรถปี 2014 นะจ๊ะ ล้อจะเป็นล้อกระทะนะคะยางใหม่นะจ๊ะคุณลูกค้ายางใหม่นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ นี่นะคะตู้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะเป็นตู้สไลด์ง่ายต่อการ ขับไปแสดงสินค้าหรือว่าไปขาย ไม่ว่าจะเป็นดัดแปลงเป็นรถร้านกาแฟเคลื่อนที่นะคะ หรือว่าร้าน gift shop เคลื่อนที่ได้เลยนะจ๊ะ เป็นตู้สไลด์ขึ้นแบบนี้นะจ๊ะคุณลูกค้านะเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะรูดขึ้นรูดลงนะจ๊ะตรงนี้นะเป็นตัวเปิดตัวล็อกนะจ๊ะ ง่ายๆสะดวกสบายนะคะ ส่วนภายในนะคะจะดัดแปลงเป็นเชลฟ์แสดงสินค้า หรือว่าจะเป็นร้านไอศครีมร้านชากาแฟเคลื่อนที่ได้เลยนะคะ สามารถดัดแปลงได้หมดเลยนะจ๊ะทางเรามีโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจออกรถรุ่นนี้นะจ๊ะ เรามี ออกแบบสติกเกอร์ให้ฟรีนะคะ ติดให้ฟรีนะคะ สติกเกอร์รอบคันนะคะ แสดงสินค้าของท่านนะจ๊ะ โลโก้สินค้าของท่านนะจ๊ะเราทำสติกเกอร์ติดให้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะผ่อนเบาๆนะคะ เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า ด้านท้ายนะคะก็จะมีที่เก็บรถเข็นให้ด้วยนะคะ ก็คันนี้ครบทุกมุมจริงๆนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะที่เก็บรถเข็นนะคะ พื้นที่ จัดได้เหมาะสมมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ส่วนภายในนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะ หนังอย่างดีนะคะ เป็นเบาะคู่ตัวของ Isuzu เลยนะจ๊ะกันชนหน้านะคะแอร์คอนโซลหน้านะคะ ที่วางของก็ค่อนข้างจะ มีที่เก็บให้เป็นระเบียบนะคะ มีถุงลมนิรภัยนะจ๊ะ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะจ๊ะให้นาน 3 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในการเลือกซื้อรถไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณพ่อค้าแม่ขายนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ขอเสนออีกแนวทางหนึ่งเลยนะจ๊ะเป็นทางเลือกใหม่นะคะ ราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้ามีประวัติการผ่อนหรือว่ามีประวัติเครดิตเกิน 1 ปีนะคะคันนี้สามารถใช้เงินดาวน์เริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 19,000 บาทได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ